สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับ วันนี้อยู่ที่ร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตบอกเบอร์โทรก่อนเลยนะครับ 094703 นะครับ 9341 นะครับผม นี่พบกับพี่นะครับ
สวัสดีครับ
ครับ อันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อช่างชัยครับทวีชัยครับผม
ช่างใจนะครับทวีชัยเจริญยนต์นะครับ ก็เป็นเจ้าของร้านเลยเนาะ อันนี้ก็
อันนี้พ่อครับ
พ่อ
พ่อสวัสดีนะครับ
อ๋อสวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวผมก็จะมีโครงมาแนะนำนะครับ เป็นร้าน มีเครื่องโครงเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
มีเครื่องพี่แนะนำผมได้เลยครับ อย่างสมมติตัวนี้
อ่า
อันนี้เป็นเครื่อง
อย่างชุดนี้เป็น YM กองทอง115นะครับตัวนี้ 115มือหมุนหน้านะครับทั้งชุดนี้ก็อยู่ที่20,000กว่าบาทนะครับ
115 ครับ 20,000กว่าบาทนะครับ
20,000กว่าบาท
อันนี้เป็นยันม่านะครับ
ยันมา
แล้วดูตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ก็เป็น LM 85เต้าโลกนะครับ
อ๋อครับผม
พร้อมโครงก็อยู่ที่20,000หน่อยๆ
20,000หน่อยๆอันนี้ฟังราคาดีๆนะครับผมเผื่อใครอยากได้นะครับ
ครับผม เดี๋ยว95สวยๆก็
อันนี้95
95ก็
95ก็ประมาณ20,000 20,000กว่าๆนี่นะ
20,000 กว่าๆนี่แหละครับเนี่ยพร้อมมือเล็กบางนา
พร้อมบางนา
อ๋อโครงมวยเลี้ยงบางนานะครับ ก็20,000กว่าๆเหมือนกัน
ครับ
นี่ก็
นี่ก็เป็น ET 95นะครับ
ครับ
95เครื่องเดิมๆนะครับโครงบิ๊กจิ๋วก็22,000 23,000ประมาณนี้ครับ
20,000กับ
แล้วแต่เราจะจับใส่โครง
คือโซนเนี้ยพี่ให้ทั้งหมด20,000กว่าบาท
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ครับ
ครบหมดเลย
ก็คันลุงเทเลอร์ก็มีนะครับคันลุงเทลี่เนี่ยตัว 9,500 4,500มี
ก็คือ สลี่ อ๋อสลี่ก็มีขายนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ
ไปดูโครงใหญ่ด้านนู้นเลยครับ
ดูโครงเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ครับ นี่นะครับ ก็โซนข้างหน้าเนี่ยจะเป็น20,000กว่าบาททั้งหมดนะครับ
ครับ 22,000 23,000
อ๋อ 22,000 23,000เอาพอเนาะ
ครับ
นี่ก็จะเป็นโครง
ผมวิจิ๋ว
บิ๊กจิ๋วใครที่อยากได้โครงบิ๊กจิ๋วนะครับ รู้สึกว่าจะเห็นอยู่ สองสามโครงเนาะ ใช่ป่ะพี่สัน สองสามโครงนะครับเนี่ย แล้วโครงนี่โครงทางในอ่ะ ขายตัวเท่าไหร่ครับ อย่างนั้น
4,500ก็มีครับ 4,500โครงเกียร์นะครับ
โครงเกียร์4,500 เริ่ม
ครับโครงเกียร์เริ่มต้นที่
ต้นที่
4,500ครับผม
4,500
4,500 3,500มีครับผม
เยอะเลยนะครับ สำหรับ ใครที่อยากได้โครงมาเดินติดน้ำนะครับ ก็3,500 4,500เริ่มต้นขึ้นไปนะครับแต่สวยๆก็สวยๆเท่าไหร่พี่
ไหนก็7,000นะ 7,000 8,000 มีนะครับมีหลายราคานะครับ
7,000 อ๋อ ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตครับไปดูโซนนี้มั่ง
ครับผม ตัวนี้ก็เป็น RT 100พับนะครับตัวนี้
อาทิตย์ร้อย
เป็นเครื่องเดิมๆนะครับ
โครงกระทิง
ครับกระทิงเหล็กนะครับ
เหล็ก แกะยังเว้ย
ตัวนี้เครื่องเดิมๆครับยังไม่เคยได้ถอดนะครับ
ครับ
เดิมตัวนี้ทั้งชุดนี้ก็อยู่ที่ประมาณ28,000
โอ้
นะครับ
28,000นะครับผมเครื่องอาทิตย์ร้อยนะครับ
ครับ
มันทางนี้มันทางนี้พี่
ตัวนี้ก็มี10,000กว่าบาทนะครับพวกคูปต้า ET 80กับโครงทะเลทองนะครับอยู่ประมาณ14,000 15,000นะครับชุดนะครับ
โอ้ นี่นะครับ สายติดน้ำดูไว้เลยนะครับ
นี่เป็น ET 95นะครับส่วนมากเป็นเครื่องเดิมๆนะครับโครงลุงเพชรนี่ก็อยู่20,000หน่อยๆนะทั้งชุด
ก็คือ
แล้วแต่เราจะจับใส่โครง
ราคาเนี่ยทั้งเครื่องทั้งโครงก็20,000หน่อยๆแต่ว่า
ครับผมครับผม
อ๋อ
ก็เป็น ET 95ตัวนูนอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วก็ขายตัวละ14,500นะครับ ไม่แพง
อ๋อตัวนูนอ๋อนี่คูปต้าตัวนูนนะครับเนี่ยใครหาอยู่ก็
ตัวนูน ครับตัวนูน ครับ
มาได้เลยนะครับ กระทิงแดงก็มีนะครับสายกระทิงแดงใครหาก็ มีได้เลยนะครับ กระทิงแดง KS 72นี่กระทิงแดง โอ้เยอะนะครับผม ร้านมีกระทิงแดงมีตาช้าง มีกระทิงเหล็กโอ้มีทุกรุ่นเลยนะครับ เอ๊ะไอ โครงนกเท่าไหร่ครับเนี่ย
โครงล็อกตัวนี้อยู่ที่18,000ครับ
ครับ 18,000
ครับ18,000คงยึดนะครับคงยึดคงหลุดจำนำนะครับ
อ๋อ
พอดีพี่รับจำนำด้วยนะครับ
อ๋อครับอันนี้ตัวรุ่นไหนเนี่ย
ตัวนี้ NT N 11ครับ N 11ตัวแรกครับ
อ๋อ NT11 ตัวแรกนะครับ
ตัวนี้เป็น NT
18,000เดี๋ยว ขออนุญาตฟังเสียงเครื่องนี้ดีกว่า
ครับผมครับเครื่องทุกตัวไม่ต้องกลัวครับ
ให้เขาติดให้ดูนะ โอ้ย
นิ่มๆนะครับสีสันเดิมนะเครื่องไม่เคยเปิด
เครื่องทุกตัวไม่ต้องกลัวครับเสียงดีทุกตัวนะครับ
คือว่าพวกนี้นี่คือเช็คหมดเลย
ครับครับคือพวกนี้คือนิ่มทุก
เช็คหมดเลย
เช็คตัวนิ่มตัวเลยใช่ไหม
ตัวนะครับชมสุ่มติดได้เลย
ขอฟัง
นะขอดูตัวนี้หน่อย
เดี๋ยวพี่สัน
เดี๋ยวดูตะปูดีทีหน่อยฮะ
ฟังยันมาหน่อยไหม
ได้เดี๋ยวขออนุญาตดู
เดี๋ยวดูนี่ตัวอีกตัวเดี๋ยวดู ET บ้าง
ET 95ถ้าเป็น ET เนี่ยขายประมาณ 14,000 อ๋อ 14,500
14,500 ครับจับได้เลยครับ
14,500
เครื่องเดิมๆนะครับส่วนมากเป็นเครื่องเดิมๆกัน นะครับ14,500สภาพสวยๆติดนิ่มๆทุกตัวนะครับ
โอเคนิ่มนะไม่มี ลูกปืนดังนะครับเจ๋งมาก
14,500
ครับผม
สายติดน้ำต้องมาแล้ว หรือจะใครต้องการ95นะครับใครหา 95 จะไปอัพ105ก็เยอะเลยนะครับ
พี่เอจะดูอะไร
ด้านนู้นหมดเลยครับ
เนี่ยจะฟังยันมาเนี่ย
ว่าเราลองโดนด้านวัดซัด RT 100หน่อยได้ลูกปลายเดิมๆได้
เดี๋ยวผมขอฟังยันมาหน่อยครับ
ถ้าเกิดว่าอยากได้อะไรเดี๋ยวโทรมาถามเลย
โทรมาถามดีกว่า
ขอมาหมุนยันมาหน่อยลูก
ผมขออนุญาตถามหน่อยจ้างไอ้พี่ มีส่งไหมครับ
มีส่งครับมีส่งครับไม่ต้องกลัวนะครับ
ทั่วประเทศไหม
ทั่วประเทศครับผมทั่วประเทศ
อ๋อคือ
ยกเว้นประเทศนอก
<laughs> พี่ไปส่งเอง
ครับผมไปส่งเองครับ
อ๋อนี่แหละเขาถามผมกันเยอะเลย นี่นะครับมีส่งนะครับผม
ดูยันมาก เป็น
ตัวนี้เป็น Y 115นะครับ
อ๋อ YM
Y 100 YM
ครับ
115เย็นเครื่องตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้22,000ครับ
โอ้
22,000 115 Y ครับตามสภาพ
22,000นะครับผม115 YM
ได้นะครับ ยก ลูกสันนะ
ใช้ได้เลย โอเค
นี่อ่างเพื่อนครับ
ตัวไหนครับ
ว่าเก็บสีมา
ตัวนี้เก็บสีครับเก็บสีตัวนั้นเป็น
อ๋อ
อื
แต่เก็บสีแดง
ม อ๋อ
นี่อะไรอะไรจัด
นี่ อาทีร้อย
ตัวนี้นะ400
สวัสดีครับ <laughs> อ๋อ เจ FC สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปแป๊บ
มาซื้อใช่ไหมเนี่ย
มาซื้อเครื่องเหรอ โอ้ยตัวนี้นิ่มอ่ะ โอ้เสียง
ตัวนี้โจ๊ะเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยึดนะครับก็สภาพเดิมๆนะครับตอนนี้
400 ขอถ่ายรูปนะ
ครับครับตัวนี้เท่าไหร่นะครับ
20,000หน่อยๆครับตัวนี้ 20,000
โอ้แจ๋วเลยเสียงนิ่มมากเลยนะครับ
ครับ
นิ่มทุกตัวครับร้านนี้ครับ
โอ้โหตัวนี้นิ่มนิ่มเสียงนิ่มจัดเลยอะ
เครื่องไม่ได้แกะ อันนี้ในย่ำที่ชื่ออะไรนั่น
อ๋อช่างไทยครับผมเดี๋ยวจัดโปรให้นะครับเดี๋ยวจัดโปรให้ครับมาด้านนี้เลยครับผม
ช่างชัย ได้ยินข่าวว่า พี่ชัยมีโปรให้ด้วยนะครับ
โปรอะไรโปรแล้วก็เก้า
รอโปร199ยกชุด199 <laughs> อ่า
วันนี้ครับผมก็ ถ้ามาจากอีสานคนโคกหรือคนทำมาหากินนะครับนะ
สายทำมากินครับ
สายทำมาหากินนะครับก็ติดต่อมาทางเพจทางไลน์นะครับตัวเนี้ยผมจะจัดโปรให้อยู่ที่ 29,000 นะครับพร้อมล้อโยงนะครับ
ครับผม
พร้อมโยก
โครงนก
พร้อมล้อยง
นะครับ
เป็น 21
ยัง ครับผม
NT11 นะครับ
แล้วก็นี่เป็นโครงใหม่นะครับโครงใหม่
ครับของใหม่นะครับผม
ตัวนี้สยาม 99 เดี๋ยวจัดโปรให้นะครับตัวนี้อยู่ที่ 25,000 นะครับพร้อมล้อโยงนะครับ ถูกกว่าท้องตลาดแน่นอน
ครับ
นะครับ ตัวนี้จะเป็นกระทิงแดง KS72 นะครับตัวนี้ท้องตลาดอยู่ที่ 35,000 นะครับถ้ามาจากสันคนโคกหรือคนทำมาหากินนะครับตัวนี้อยู่ที่
อ่า
30,000 นะครับกันเอง
30,000
นะครับ
30,000
ครับผม
ครับ
โครงใหม่ๆนะครับ
โค้งใหม่
มีโปรอยู่100ตัวนะครับจัดโปรให้100ตัวนะครับ
คือสามอย่างเนี่ยมี100ตัว
มี100ตัวครับผมจัดโปรให้ 100ตัว
อ๋อรีบ ครับ
นะครับ แล้วราคานี้ถ้าติดต่อมาทาง สันคนโคกหรือคนทำมาหากิน
สมมติว่าดูจากพี่สันมาหรือพี่เอมา
ครับผมครับผม
พี่จะมีโปรโมชั่นให้
ครับผม เข้ามาก็บอกหน่อยนะครับว่าติดตามมาจาก
โอเคนะครับ
โอเคเดี๋ยวจัดโปรให้นะครับมีอยู่ 100ตัวท่านแรกนะครับ
ตามนี้เลย ตามนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเบอร์โทรอีกสักเที่ยวนะครับ
แล้วพวก
094 นะครับ
ตัวนี้ตัว 3,500 2,500 4,500 มีครับผม
7039341 นะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับผม
ครับผมครับ
จำหน่ายเครื่องโครงมือสองทุกชนิดนะครับยันมาคูโบต้ารับซ่อมเครื่องโครงด้วยนะครับทุกชนิด
เดินได้ครับเดินได้ซ้ายและขวานะครับ 2,500
เดี๋ยวผมขออนุญาตถามแป๊บครับ ตรงนี้ที่ไหนครับ
ตัวนี้เขาเรียกว่าสี่แยกบ้านนานะครับ ไฟแดงไฟงามนะครับ
สี่แยกบรรณา
ครับผม
แพงมีที่เดียวนี่แหละ
เจอกันได้เลยครับสองสาขานะครับ
สายพิจิกรรม
ฝั่งนู้นฝั่งขวากับฝั่งซ้ายนะครับ
อ๋อพี่มีอีกสาขาหนึ่ง
ครับผม
อ๋อนี่ร้านแรก
ครับผม
ตามนี้นะครับที่อยู่ก็ตามนี้เลยนะ
ครับผม
อะไรนะพี่เอาใหม่เอาใหม่ดิ
อ๋อร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ
ไม่ ใส่งามสี่แยกอะไรนะพี่
ครับผม สี่แยกบ้านนาครับผม
อ๋อตามนี้นะครับ
สี่แยกบ้านนานะครับ
โอเคนะครับ สำหรับรีโอชุดนี้นะครับถ้าใครอยากได้โครงได้เครื่องนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรที่ผมให้ทิ้งไว้เมื่อกี้นะครับ กับพี่ชัยนะครับผม
ครับผม
ก็โอเคนะสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปฝั่งนู้นหน่อยเดี๋ยวไป
เดี๋ยวผมจะพาไปฝั่งนู้นอีกนะครับ เดี๋ยวไปชมกันคลิป 2นะครับ
เดี๋ยวพา ฝั่งนู้นอีกนะครับ